การมาของโลกิ tier 4นะครับผมถือว่าเป็นการปรับ meta ABX ABL ครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม แต่ตัวนี้นะผมบอกเลยนะผมมีข้อจำกัดที่ใหญ่หลวงข้อหนึ่งเลยสำหรับผู้เล่นของเรานะผม ถามว่ามีข้อจำกัดอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับผมกับ Tier List 9.5 คนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะผม ถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครได้นะผม ราคาเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนนะครับผม จะมีอีโมจิพิเศษ แล้วก็มีตราพิเศษสำหรับช่องของผมด้วยนะครับผม ใครที่อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลย 50 บาทครับผม แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โอเค ตามที่เราบอกตามหัวคลิปแล้วผม วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Tier List 9.5 นะครับผม แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะสรุปตัวละครต่างๆใน 9.5 นี้ครับผมว่าตัวละครยูนิฟอร์มใหม่เป็นไงบ้าง อะไรยังไง มันดีไหมหรือว่ามันไม่ควรปั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาพูดคุยพร้อมกันนะครับผม หลักๆเลยครับผม Tier List รอบนี้ถือว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับผม ด้วยความที่ว่าตัวละครบางตัวเป็นสายฟรีด้วย ตัวละครบางตัวก็ปั้นง่ายด้วยนะผม แต่ก็มีบางตัวครับผมที่โอเคมันหาง่ายแต่ว่าการเล่นอาจจะยากนิดนึงนะครับผม ซึ่งมันจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราพูดคุยทีละตัวกันเลยนะครับผม ผมขอพูดถึงตัวละครตัวแรกก่อนนะครับผมนั่นคือ Spectrum นะครับผม ยูนิฟอร์มใหม่ Spectrum ถือว่าเท่าที่ผมลองมาโดยคร่าวๆนะ ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะ damage ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่นะครับผมเต็มที่สุดอะเท่าที่ผมเห็นมานะก็คือ AC นะครับผมตัวนี้น่าจะเด่นไปทางด้าน AC ซะมากกว่านะผมด้วยความที่ว่าเขาสามารถหลบหลีกกายภาพได้ 100% นะครับผมในบางจังหวะเนาะก็ถือว่าสามารถเล่นใน AC ได้บางทีเนาะแต่ว่าถามว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าน่าปั้นไหมส่วนตัวมองว่าเฉยๆนะผมอาจจะแบบไปหาตัวละครอื่นจะดีกว่านะครับผมแล้ว damage ต่างๆอ่ะก็ไปหาพวกแบบถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันอ่ะผู้หญิงสายสีฟ้าก็ผมคิดว่าชาลอนหรือไม่ก็สตอมน่าจะโอเคกว่านะครับผมณตอนนี้นะครับผมส่วนตัวมองข้ามไปก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับสเปกตรัมนะครับตัวต่อมาครับผมมิสมาเวลนะครับผมมิสมาเวลคามาลาคานนะครับผมตัวนี้ damage แรงมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ตีบอสแรงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับสายสีเขียวผู้หญิงนะตอนนี้ครับผมด้วยความที่ว่านางนะครับผมมีสะสมความเสียหายที่เยอะพอสมควรและการ buff ที่เยอะพอสมควรเนาะเนี่ยมัน buff ได้ถึงประมาณ1พลังโจมตีประมาณ 100% นะครับผมแล้วก็มีตัวของสะสมความเสียหายด้วยนะครับผมข้อเสียก็มีนิดนึงก็คือด้วยความที่ว่า skill ที่ลงอ่ะคือ skill 4เนาะคิดค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาไหมก็นิดหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้ผมและข้อเสียข้อใหญ่อีกข้อหนึ่งนะครับผมที่ผมคิดว่ากามาลาคานอาจจะแบบโดนมองข้ามนะผมก็คือเขามีแค่เวล70ครับผมด้วยความที่ว่าเขามีแค่เวล70ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้อาจจะโดนมองข้ามง่ายมากครับผมเป็นตัวละครที่เสียดายมากครับผมถ้าตัวละครนี้เวล80นะผมมันสามารถแซงพวกแบบไปเดอร์เกวนได้สามารถแซงแบบกาโมล่าได้เลยนะผมแบบสบายๆนะผมด้วยความที่ว่า damage มันแรงด้วยครับผมแต่ว่า มันได้แค่เวล70อะเลยเสียดายครับผมเสียดายมากๆครับผมมันเป็นตัวละครที่น่าเสียใจสุดๆนะผมถ้ามันเป็นสายสีแดงอะผมคิดว่าน่าจะมีภาษีที่ดีกว่านี้นะผมแต่ประเด็นหลักคือมันเป็นสายสีเขียวไงคู่แข่งมันเยอะนะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะแบบโอเคปั้นได้แหละแต่ว่าถามว่าเป็นตัวแรกๆไหมผมคิดว่าไปปั้นพวกแบบสไปเดอร์เกวนหรือไม่ก็กัมโบล่าน่าจะดีกว่านะครับผม หรือไม่ถ้ามีลูน่าก็ปั้นลูน่าเลยนะครับตัวต่อมานิกฟิวรี่นะครับผมนิกฟิวรี่ตัว lead ที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า lead ค่อนข้างที่จะให้เยอะมากๆพอสมควรนะครับผม lead ให้เลยพลังโจมตี 60% กับฮีโร่ทุกตัวนะครับผมแล้วก็ support ที่ตีไว้แรงขึ้นอีก 55% นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็มี super armor ด้วยนะครับผมแล้วก็มีไม่สนอีก incapacitation ด้วยนะผมก็ถือว่า lead ดีมากนะครับผมไม่พอ sub artifact ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะผมตีบอสแรงขึ้นนะผมแล้วก็เพิ่มไม่สนลบหลีกอีกก็โหถือว่าตัวละครตัวนี้ครบจบในสาย leader นะผมก็ถือว่าเป็น leader ที่ผมคิดว่าแนะนำได้เลยครับผมแต่ข้อเสียมีไหมก็มีนะผมมีนะผมด้วยความที่ว่ามันเป็นผู้ชายนะครับผมสายสีเขียวมันค่อนข้างที่จะส่วนตัวคิดว่าตัวละครนี้อาจจะแบบในบอส legend ได้ใช้น้อยไปนิดนึงนะครับผมเพราะด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้ชายเนาะก็อาจจะแบบว่าโอเคอาจจะแบบใช้น้อยนิดนึงอะไรมาเนี้ยผมแล้วเดี๋ยวมีคนถามแล้วผมว่าผมมี Nick Fury ภาคแรกอยู่แล้วผมควรจะเปลี่ยน Nick Fury เป็นภาค2ดีไหมคำตอบคือแล้วแต่นะครับผมอันนี้แล้วแต่เลยครับผมถ้าคุณแบบว่าไม่ได้มายกับleader ที่มันเพิ่มแค่ 5% นะครับผม5หรือ 10% 10% 10% ถ้าคุณมายกับ leader ที่เพิ่ม 10% นะก็เปลี่ยนได้เลยครับผมแต่ถ้าคุณแบบโอเคมันก็พอใช้งานได้อยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องซื้อยูใหม่ก็ได้ครับผมมันเพิ่มแค่ 10% เองครับผมก็ไปทำ tier 3ก็เพียงพอแล้วอะไรมาเนี้ยหรือถ้าคุณไม่ชอบหน้าตา Nick Fury ภาคแรกนะผมกัปตันมาเวลภาคแรกอ่ะเปลี่ยนได้ครับผม <laughs> ถ้าคุณเป็นสายแฟชั่นเปลี่ยนได้เลยครับมาต่ออีกตัวหนึ่งนะผมซิลวี่เป็นตัวละครใหม่นะผมเงื่อนไขของเขาเป็นตัวเติมนะครับผมตัวละครนี้เท่าที่ลองมานะผม damage ค่อนข้างที่จะเบาหวิวเลยเบาแบบเบาหวิวเลยครับผมส่วนเท่าที่ลองอ่าน skill มาโดยส่วนตัวนะคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเหมาะไปทางสาย AC นะผมด้วยความที่ว่าเขามีเจาะ super armor ต่างๆเนาะแล้วก็มีตัวของ Remove All Debuff ด้วยนะครับผมคิดว่าไปทางสาย AC มากกว่านะครับผมแต่ข้อเสียข้อใหญ่เลยที่แบบไปสาย PVP ไม่ได้แบบไม่ได้เต็มตัวเลยคือเขาไม่มีเจาะ iframe ครับผมตัวละครตัวนี้ไม่มีเจาะ iframe ซึ่งเป็นข้อเสียข้อใหญ่มากนะครับผมสำหรับตัวละครสาย PVP ถ้าไม่มีเจาะ iframe คือความสามารถมันจะง่อยมากๆครับผมส่วนเรื่อง damage ในการตีบอสต่างๆผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเบาหวิวมากๆแทบจะไม่ได้ใช้งานแน่นอนครับผมสู้ไปเอาทำตัวละครใหม่อย่างกัปตันมาเวลจะดีกว่านะครับผมยูนิฟอร์มใหม่กัปตันมาเวลอ่ะ มันเล่นง่ายกว่าแล้วก็ damage ดีกว่าด้วยนะผมอ่ะไหนๆก็พูดถึงกัปตันมาเวลแล้วเดี๋ยวเราพูดถึงกัปตันมาเวลบ้างนะผมตัวละครตัวนี้นะผมกัปตันมาเวล damage ดี มากๆผมสามารถเล่น ABX ได้ตีบอสได้นะครับผมตัวละครนี้ถือว่าเล่นง่ายมากๆด้วยความที่ว่าตัวละครเนี่ยแทบจะกด skill แบบไม่ต้องคิดมากมายอ่ะแค่ทำไงก็ได้ให้ลง skill 4ให้ได้ก็พอครับผมค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆครับผมมันกดสแปมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลง skill 4ให้ได้ก็พอแค่นั้นเลยครับผม concept มันมีแค่นี้ความขี้โกงของนางครับผมก็คือpassive tier 2ความขี้โกงอยู่ที่ตรงนี้ครับผม increase all buff นะผม 20% แล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ skill หมายถึง passive ต่างๆเนาะเพิ่มระยะเวลาด้วยอีก 30% นะครับผมนั่นแหละคือความขี้โกงของมันมันจะเพิ่มตัวเลข buff ต่างๆไอตัวเลขสีเหลืองพวกเนี้ยสีเหลืองพวกนี้ buff นะไม่ใช่ debuff ถ้าเป็น buff จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับผมแต่ถ้า debuff จะเป็นตัวหนังสือสีเลือดหมูอย่างนี้นะครับผมมันจะเพิ่มตัวเลข buff ตรงนี้ครับผมมากขึ้นมากขึ้นนะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังเผื่อคนงงนะผมมันจะเพิ่ม buff 20% ใช่ไหมครับผมอ่ะถ้าเกิดเราใช้สะสมความเสียหายนะผมของเก่ามันจะเป็น 0.8 นะครับผมพอมีตัวของเพิ่ม all buff ตรงนี้นะผม มันจะเพิ่มจาก 0.8 เป็น 1% เลยนะผมสะสมความเสียหายนี้นะผมไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะผมลองให้ดูก็ได้อ่ะลองกดครับผม นี่เห็นไหม เป็น 1% แล้วเห็นไหมนี่แหละผมคือความขี้โกงของกัปตันมาเวลครับผมมันจะเพิ่มตัวเลขของ buff ต่างๆมากขึ้น 20% นะครับผมมันไม่ใช่แค่ skill ด้วยนะมันจะเพิ่มตัวของ leader ด้วยที่มันใช้งานนะผมเพิ่ม leader ที่ใช้งานด้วยเพิ่ม support ที่ใช้งานด้วยเพิ่มเกียร์ที่มันใช้งานด้วยครับผมเพิ่ม buff เกียร์ที่ใช้งานด้วยจากเดิมที่เป็น 0.9 ใช่ไหมมันจะกลายเป็นประมาณ 1.1% นะครับผมเห็นความขี้โกงของมันยังและความขี้โกงนี้ มันสามารถเป็น lead ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับผมคุณเห็นตัวเลขleader มันแค่ 35% ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วมันหลอกสายตาคุณนะผมถ้าคุณใช้ lead ของมันเองอะ lead มันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 42% นะครับผมโดยประมาณนะผมนั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้งาน leader กัปตันมาเวลแทนได้เลยนะครับผมซึ่งนี่คือความขี้โกงของกัปตันมาเวลนะครับผมก็เล่นง่ายเล่นสบายเล่นคล่องนะครับผมตัวนี้ควรปั้นเลยครับผมตัวนี้แบบควรปั้นแบบควรปั้นที่สุดเลยและเป็น meta ABX สายสีม่วงผู้หญิงด้วยนะผมนะตอนนี้แทนวันด้าเรียบร้อยแล้วผมมาต่อที่ตัวสุดท้ายที่คิดว่าเป็นปัญหาที่สุดสำหรับ patch นี้นะผมก็คือโลกินะครับผมส่วนตัวลองมาแล้วนะครับผมลองมาแล้วนะ tier 4ส่วนตัวมองว่าตัวละครนี้ damage โอเคแล้วมันเป็น meta ABX ABL ณตอนนี้ด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับผมมันสามารถทำคะแนนแซงธานอสได้แล้วนะผมสำหรับสาย ABX เนาะแต่ข้อเสียข้อใหญ่ที่สุดสำหรับโลกิก็คือตัวละครนี้มันออกแบบเพื่อเป็น skill หมู่นั่นหมายความว่าการทำ damage ต่างๆอ่ะมันต้องพึ่งกีกี้ต่างๆด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเล่น ABX ABL อ่ะถ้าคุณเน้นแต่ตีบอสอย่างเดียวอ่ะมันจะทำคะแนนไม่ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่มันทำให้คะแนนไม่ได้มากเท่าที่ควรอ่ะพูดง่ายนะครับผมซึ่งวิธีการเล่นของโลกิเอาจริงอ่ะมันถือว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับผมมันต้องพึ่งการรวบมอนใน ABX ด้วยถ้าคุณแบบไม่ได้รวบมอนใน ABX อ่ะมันจะทำให้คะแนนมันหายไปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ skill ที่เป็นปัญหาสุดคือ skill tier 3นะครับผม skill tier 3ที่ฝั่ง ABX บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยคือมันเป็นปัญหามากกว่าผลดีเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็น skill ต่อเนื่องอ่ะมันเป็น skill ต่อเนื่องมันจะทำให้ โดนมอน และจะทำให้คะแนนมันเสียไปเยอะมากๆครับผมอันนี้แหละเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นของโลกิจริงๆนะผมมันต้อง rotation ให้ถูกวางตำแหน่งมอนให้ถูกรวบมอนให้ถูกอะไรอย่างให้ถูกครับผมก็ลองไปศึกษาวิธีการเล่นเพิ่มเติมได้ครับผมเอาแต่โดยรวมอ่ะก็พยายามแบบรวบมอนให้ได้ แล้วก็จัด rotation skill ให้แบบรวดเดียวให้ได้ครับผมต้องลองเล่นอ่ะเดี๋ยวรู้เองครับผมแต่ที่แน่ๆคือคะแนน ABL อ่ะมันแซงธานอสเรียบร้อยแล้วครับผมส่วนด้านตีบอสนะครับผมตีบอส legend และบอสยักษ์นะครับผมบอกเลยครับผมเบาเหี้ย ผมเป็นตัวละครที่เล่นบอสไม่ได้เลยครับผมมันไม่ได้ออกแบบเพื่อตีบอสอยู่แล้วอ่ะ ส่วนทางด้านของ Dispatch Mission นะผมอันเนี้ยโลกิถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่น Dispatch Mission ได้เลยดูดีกว่าพี่มันเหมือนกันนะผมก็คือทอเนาะมันสามารถเล่น Dispatch Mission ได้ สามารถเล่นเนื้อเรื่องได้อยู่นะบางทีอ่ะแต่ว่าความหลากหลายในเรื่องผมคิดว่าทอดีกว่านะครับผม โลกิอาจจะแบบไปทางด้าน Dispatch Mission Dimension Rift อันเนี้ยได้เล่นแน่นอนนะผม ABX ABL อ่ะโลกิได้เล่นนะผมก็ meta ปัจจุบันนี้เลยนะผมแต่ดีบอสเนี่ยห่วยชิบผมไม่ต้องพูดถึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีคนถามว่าถ้าผมมีแบบธานอสอยู่แล้วอ่ะผมควรจะปั้นโลกิไหมนะผมหรือผมมีแบ็คโบอยู่แล้วผมควรจะปั้นโลกิไหมนะผม คำตอบก็คือถ้าคุณเน้นบอสอ่ะข้ามโลกิไปได้เลยครับผมถ้าคุณเน้นบอสอย่างเดียวข้ามโลกิไปได้เลยโลกิมันไม่ได้เหมาะไปทางด้านตีบอสอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับผมแต่ถ้าคุณต้องการจะเล่น ABX ABL เนาะอยู่ที่ว่าคุณจริงจังกับคะแนนมากแค่ไหนครับผมถ้าคุณจริงจังกับคะแนนมากครับผมก็โลกิค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับผมแต่คุณต้องฝึกเล่นนะบอกก่อนนะครับผมแต่ถ้าคุณมีธานอสอยู่แล้วอ่ะคุณมีธานอสอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากมายเอาแค่แบบว่าพอผ่านๆก็พอธานอสก็ใช้งานได้อยู่ครับผมไม่ได้แบบว่าขี้เหร่แล้วมากมายครับผมแต่ว่าโลกิมาคะแนนนำธานอสแล้วนะตอนนี้เอามาสรุปตัวยูนิฟอร์มใหม่ๆครับผมยูนิฟอร์มใหม่ตัวละครใหม่เนาะก็อย่างที่บอกนะผมซีวิลกับสเปกตรัมนะผมไม่ติด tier list นี้นะผมเพราะว่ามันได้แค่ AC อ่ะก็เลยคิดว่าโอเคก็ไม่ติด tier list แล้วกันมือใหม่อาจจะแบบไม่ได้จริงจังกับ AC เท่าไหร่นะครับนิกฟิวรี่เป็นดิซับแนะนำได้ครับผมเพราะมันเยอะดีนะเปอร์เซ็นต์มันเยอะดีนะครับส่วนคามาลาคานตอนแรกผมจะให้ที่กำลังคิดว่าผมให้ที่พอใช้งานได้ แต่ว่าประเด็นหลักเลยคือมัน ได้แค่เวล70อ่ะผมคิดว่าไปปั้นแบบสไปเดอร์เกวนกับกาโมล่าน่าดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย มันได้ใช้ยาวดีครับผม แต่ถ้ามันเป็นสายสีแดงอ่ะผมคิดว่าอยู่ที่พอใช้งานได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมกัปตันมาเวลกับโลกิไม่ต้องพูดถึงแล้วผมควรปั้นเลยครับผมสองตัวนี้คือแบบสายสีม่วงที่แบบคุณต้องแบบ เก็บไว้เลยครับผมเก็บไว้นะครับผมโอเคประมาณนี้ tier list ประมาณนี้ครับผมแล้วมีปรับบ้างบางทีครับผมอ่ะไหนๆพูดถึง tier list แล้วมีบางตัวละครที่ผมเพิ่มมาด้วยครับผมนั่นคือตัวของ Black Cat กับ M'Baku สองตัวเนี้ย อันนี้มันจะเป็นสายแบบสาย ABX ได้ใช้งานนะครับผมเพราะว่า 2 ตัวเนี้ยโอเคมันได้แค่ tier 2อ่ะแต่ใน ABX อ่ะยังไงได้ใช้อ่ะผมคิดว่านะครับผมคิดว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคใส่ไปก่อนนะครับผมแล้วอีกอย่างอ่ะตัวของ Black Cat อ่ะ Black Cat จริงๆอ่ะตัวละครตัวนี้มันก็โอเคมันก็ใกล้จะมาแล้วอ่ะผมคิดว่าไม่อยากให้พลาด leader ที่ดีอีกตัวหนึ่งอ่ะก็เลยคิดว่าใส่ไปก่อนได้นะครับผมแล้วก็ Scarlet Witch เอาออกด้วยเพราะว่า Scarlet Witch ก็ไม่เพราะว่าผมคิดว่ามี Captain Marvel อยู่แล้วอ่ะมันก็ไปใช้ Captain Marvel นั่นดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับ tier list รอบนี้นะผม tier list รอบนี้ถือว่าโอเคมีปรับบ้างนะผมมีปรับบ้างนะผมไม่เหมือนแบบ tier list ก่อนๆนะครับผมก็ใครมีความคิดเห็นไงนะครับผมก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมหรือใครมีไอเดียใหม่ๆอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะผมเดี๋ยวผมจะเก็บไปพิจารณาเอานะครับผม แล้วพบใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม เจอกันนะครับ